สวัสดีชาวโซเชียลมีเดียทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทำภารกิจ ภารกิจเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ ทอยเบนได้ปลาใหญ่เยอะอยู่
เนี่ยรุ่นเนี่ยโอ้แต่มันใหญ่กว่านี้อยู่เนาะอ้วนเนาะ ปจีกาสตูจอบลอนตะบันไตรเจริญเด็
คือจอเลย
อันเนี้ยถ้าเราไปตกนั่งตกได้โซ่สองตัวดีใจเลย
ใส่
นั่งตก
ใส่นี่
ตกปลาไหลน้ำไหลดีใจสันถือดื้อ
ตัวอะไรนอน
เดินยากหน่อยนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อาจจะยากนิดนึงครับ
โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมีหน้าหมามันเห่าโอ้โหกดเหลืองครับแต้มแรกครับกดเหลืองครับใช้ช่างอุตสาหมุดมาใส่ตรงนี้ได้นะโอ้ยใส่ครึ่งโลครับ
ลงมือนะครับ
โอ้แจ๋วแจ๋วจะเป็นปลาอะไรครับนู่นตื้อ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 
ใจเย็น
เบาเบา
เดี๋ยวกดอันนี้ก่อน
ทางนู้นทางนู้นยังไงทางนู้นยังไงทางนู้นทางนี้ตื้อเลยครับไปครับไปสมาชิกไปสมาชิกตื้อแรกครับตื้อแรกครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหผีบิ๊กผีบิ๊กครับผีบิ๊กครับผีบิ๊ก
เอ้ยทำมาบิ๊กไซส์
ใหญ่ที่สุดครับวันนี้ครับ
ไซส์
เลยต้มเลยต้มเลยต้มเลยกี่ไทยต้มต้มต้มเอาตุ้ยลุดจ้อย
แต่ตื้อ
แต่ตืดลุดจ้อย
โอ้เนี่ยยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยยังอยู่อยู่ครับโอ้ยอย่างน้อนี่มาแล้วครับมาแล้วครับท่านมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยเนื้ออ่อนครับตัวใหญ่ปลาเสียมครับปลาเสียมสุดยอดเลยยอดเลยครับปลาเสียม
เสียมครับสวยๆใส
ปลาไทยครับปลาไทยปลาซีม ถืออู้ถืออีกแล้ว อีกแล้ว มีตัวครับมีตัว
ช่วยกันจับดำ
ตัวครับมีตัว
จับดำอ่านยกให้ จับดำ
ตัวครับมีตัว โอ้ยมีตัวแล้วครับ โอ้ยมันพันไม้พันไม้ เออสุดยอดเลยครับปลาเสียมนะครับ
ปลาเสียม
ปลาเสียมปลาซีมปลาอะไร โอ้โห ตุตุเลยครับตุตุเลย
จวดจวด
อันนี้เมื่อกี้ที่เสียงไอ้ตัวนี้แหละเนาะ ยะ ยอด ตัวครับมีตัว
ใช่ครับ พันไม้ครับ
แต่ว่านี่เอายากนะครับ อู้
ดูครับ
ปลาดุกครับปลาดุก บิ๊กวีครับบิ๊กวี
ครับใจเย็น
โอ้โหสวยงามครับบิ๊กวีครับ
ครับใจเย็น
มา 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 ชมนะครับมาชมนะครับโอ้โหสุดยอดเลย โอ้ โอเค ลุ้นกันว่าครับเป็นตัวอะไรครับ ดึงเบ็ดวืดวืดเลยครับ โอ้ยตัวใหญ่เติบครับตัวนี้ โอ้โหดูครับดูครับ เหยื่อเบ็ดเส้น โอ้ หลายแต้มเลยนะครับโอ้โห สวยงามแต้มนี้
ตะเพียนน้อย
สวยงามครับแต้มนี้ สวยงามนะครับ สวยงามอีกแต้มนึง
อุ้ย
อุ้ยเกือบหลุด
เกือบรุด เบลล่าเลย
ใจเบ็ดน้ำหายแล้ว